โอ <by> ้ยพี่ตุ๊กเดอน้ยมัแร้ามาเหนียวแล้วอ่สบายดีและกะสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามซ่องของบ่าวพม่ามาวันนี้กับพบเพรคือเก่าและพี่น้องเอ้ยไปหน้าหัวหน้าเพิ่นนะวันนี้กัไปหุ่นมันเอามาแต่ โสดแล้วก็เอาขึ้นรถมาบ้านเลยนะไปมื่อานี้กะหลายคนแต่ได้เบิ่งเยอะยังไม่ได้ไปถามหัวหน้าว่ามีเจ้าคนนะไปกำลังยังไปเฮินหัวหน้านี่นะเอาโคมไปเลยเพอฝนตกการอื่นน้ <c oughs> อยนะอ,อย่าอ่ะะอเลยบ่ได้ไม่คิดแล่นหอแหล่นหอมยานมีทัน <c oughs> เนี่ยไปล้วล้วชินหมูหนเอานะเอามาพาะนะป้าไปจะป้าไเล่นฮนป้าไปอีคือเก่าป้าไปนะเนี่ยมอบตำแหน่งนล้รถไยแล้วบานนี่ ไปก้อนนะหน้าเพื่อนไปตําังเพื่อนเอารถใหญ่ไปนะค่อยเอารถไทยไปแก้เม่นอ้อแต่กงางไฮเอารถไทยน,นะเพราะว่ารถใหญ่มันเอากางไฮไม่ได้ต่อหลายเมน,นี่กะคืมขนาดพี่น้องเอ้ยที่แท้นะสวายแล้วหาแดดมันมีอ้อแต่ซึเพราะว่าฝนเยอะโตก พาดังฮืออฮืออ่ะฮืออยู่พอดีแล้วเอาโคมใบแล้วกับการขนตองแห่งกับการอึ้งเลยคอยกับเอารถไทยไปก้อนนะหัวหน้าเพิ่นมาดำหลังตายลูกอีบาทนี้พีน้องเอ้ย มาโค้งแลวพี่น้องอมาโค้งพัดแดดขึ้นละเวินขึ้นละมันสิตัวยี่ว่าผลนนี่เพื่อขาวละเด็ดคือดดข,นข,นขนาดโลดเต้านี่ทางผามาเริ่มทางฟ้าดังวัดสวยๆมาพัดเห็นแดดละเดี๋ยวว่าข้างนั้นจะยังอิ่มอยู่ ถ้าเบิ้งไงแหละคันว่าอันผลมิโตกกะบางที่กะในการเคล็ดน้อยเลยได้ลงหอมคอยไปเนี่ยชั่งหน่อยสามารถระวังหอดแล้ว, <Okay. S 1> น,ลวน้อยหมื่นห้าหมื่นห้าเลย น่าจะโต๊กยี่หรอฝนนะคือสิได้การที่เราอือมาหอดหายหัวนาไปเลยนั่นแล้วดูดปลาบ้ามือนี้นะเราดูดปลาพัดหึ่มอยู่นะดูแหงอยู่บ่นี่ลาตงไปดูดหัวนาดูดปลาได้มือนีสละนี ไม่คิดเยาว่าก้นเป็นต้นหดเป็นต้นใช่เดียวได้ด้านต้นน้อยโอเนี่ก็ฝนตกเออเ่น้องเอ้ยฝนไงน้ำกะอ่งอยู่เลยแห้งแห้งพอสมควรเมื่อกี้นี้พามาเลยแต่ปังปีบางปีกะเลยพี่กะเบิดเขิงปิดเขิงปะไว้นะ เป็นอรเหรอแม่ตึงโมเรื่องงามก็เราจีนุงกันนะได้อีกตัวละได้ปลาสองตัวมันได้ปลาปล่อยไหมบ่ ทางเตอร์ผูกกะเริ่มแจงแล้วได้ผูนะ่ะเริ่มมืดขอบเขตแล้วได้ในเริ่มมดเขตฝนแล้วได้มีแต่ทางนี้แหละยังมืดอยู่นะ่ะทางเหนือผู้นะ่ะแถวเตอร์นะ่ะเริ่มแจงกระปางเลยคือฉะนั้นทางบ้านนี้ฝนไม่ได้ตกเลยตกแต่เขตแถวโคกขึ้นไปบ้านบุ่งก็ต้องผูแล่ะ เอหน้าก็ไปเฉลยละวันนี้ก็หนเม่นขึ้นรถแกเอาไปเนาะคนใดจักรอดหรือว่รอดได้ทางมากอะ ขนาดรถเป่าก็ข่าตะพุนตะพื้นนะ,ด,ะ <laughs> ดินมันเปะเต็งเถิงมันพอตะมือน,นะฝนตกก็บท่าเบิ้งน้ำเดียวนี่แหละ ตอนแรกอะตต๊กอีหลายคนจอนทามโม่วันนี้ละการอื่นเลยโขบหมามาละ

พอแล้วเอาขึ้นก็นเต็มรถละมาส่งก่อน เมื่อเบิกจำนี้ก่อนเบิงสภาพทางยันทางมันยะนะขนาดรถเป่าก็ยังค่า<อ>แต่พอแล้วเบิงสภาพทางก่อนเนี่ยมันค่าหอมนะเเอ ใจยางเหี้ยคอมอะโอ้ต่อขานขึ้นนี้เลยเนาะบ้านนี้กันโอ้แตงโมพันยังไม่ทันเลยแล้วจะไปดตงโม่โหอ้ได้สองรถใหญ่หูไปจักนี่ก่องมืองใหญ่มาอเลย แตงโมก็หน้าเพป็นกับพันเอาขึ้นรถทาคอยกับแม้แตงโมนะหดออกมาแต่กางให้เบิ่งสภาพกิ่งรถกับฝนตกพอ,อชาะจิจ้าๆจานี่ไปกันญะมากกันยะพักเทงก่อนบ้านนี่หาลูกไปหาปลาก่อนคือเก้า เยวว่าดูจนแห้งเลยหัวหน้าเพราะยังตึกปลาอยู่ถ้ามันแห้งก็ยังเอาปลาปะโน้ไปหาปลาก่อนบ้านนี้ เดี๋ยวท่านได้ดกโตชโต่ได้นะเอ้ยโฮเก่งเก่งเก่งนยังวาอยู่าเลยตัวใหญ ไละอือเสรดจุดบ่อือชุดหามันดีมาแล้วเ็เลยดีเนี่ยมันมีมาตึงๆมีน่ะตกหนึ่งอ๋อนอห่พุ่นโอ้ยกูละ ali, <laughs> à, đây là, là món té à, này, là có không? nó ngon đúng, nó hơi bơm sao khung thừng 嗯，年老还有风呢。

ไปเฮ็ดกินอยู่แต่เทงพูละหัวนาเป็นวะมันยังหอมม่ได้ยินข้าวตาแดดน,นะอะแบบนี้ขึ้นมาเทงกัเสียงจิกกระจันหองจิกจักจิกจักให้กินนี่นะ ส่งโตเฮ็ดกินเอาตัวนึ่งโมอม่หัวหน้าเป็นว้อนนี่เลยเฮ็ดนั่นเลยจี๊โอฮะดังไฟจู้ไฟใช่ไหมจู้ไฟไหมขอจี๊กะไฟกระดังตอนฝนตกนะ ฝนตกนี hehe, ่ดอกกระเจียวอ้ออ ah, ิเลบันนี่ไปหาเย่โมเด้อร์โมเดอร์อาจิกะจันพี่น้องเอ้ยได้นี่มีแนวติดมาติดเอาได้เลยนี่ตัวใหญ่เลยติกจันก็กระแด็บห้องแอกห่างอะห่างแล้วเดินซี่คอยเลยเดินซี่ฮอนเยบดเลยพี่น้องเอ้ย จั่นลายแล้วเย่ยมมากรอกกระเจียวก่อนมันม,มีอยู่มันขึ้นมาเราขคาบแล้วก็ปงปีได้เราขคาบมอกแลยจัน่น แดงหม้อเพ่จะทำลูกฟเอาซ่บแบเร็วนะเอ้ยเอาอาเห็ดมากัุดในนี่แล้วเข้ามาเอ้ยโดยต้องหน่วยเลยย่ย่งหมอน่ง้อยไข่บมนะโอ้มันจะปิ้งผักมุนมุนข้าเดี๋ยวกิน <c oughs> มัต้อมอก็ได้ต้มก็ได้บ่แกง้จะเห็ดแมงนี่ยมะเ่อเน้มัมดเนาะไม่หมดบ่ kukim mo to nun ooo mo mat tamay na ma mat ma mat kukum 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 ma mat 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 หมดอิ่มซ้ำคือว่าแนมเพชรมันแก่ตัวเองจีิีๆแม่เพชรหนังตาตัวเองคือว่าเป็นเด่เลได้นะบ่มมาตอนนะเอาอันนํำเพิกมาสูกินเถอะแล้วอาตตาตัวลมาตอน เต็ดตานอราก็เต็ดตามามเต็ดตาตูมามหมยมาดังไพ่แกงปลาก่อนมาเนี่ยแกงโฮมานะ ไปเอาอยู่เชือหึงก็ได้แซ่บเลยยังไม่ได้ปั้นน้ำหมอกแซ่บเก็บชมติวชมติวชมเตาหัวนาเป็นกระมาเลยอ่ะมาหนิกมาป่ะไมไจริงดิมาแเว

เปจำบ่อยนะสิมงคลสิมกแทบเามงคลนะพี่แทบนะพี่แทบพอแทบได้จังโมงแล้วจะว uh ่านี euh ่อ่านว่กกระือ

ว่าอีพอจงอันสิด้วยด้วยนพ่อมาินไ่ละโคเอาน้อกินดิบ่ได้ดิดกนกระพาะินกระเพาะนี่แม่นพิดกระเดียวแดงอะเฮ้ยอยู่นี่กัแดงมช่มเลนแดงหมิ้มองเปตนก่อนอ๋อนีไ่นะตาสอโต้มมหนกรเพมีฮะอ้าปมอ มีเยอะตำาหุงไปพูดนันคือโคกบ่ในโซ่แบนั้นเลยแกวเมนี่มานี้เขาเทเดียไวตงกวาเอาถุลยยางใส่อาหารมาเยนะมากินเหือก็แล้วละบานนี้มีทางตำมหุงจำป่าแกงป่าแซบบ่โคือว่าเห็นกินแล้วก็มันนี่แซบบ่อข มุกเดเป็นอะไรคือว่ากินแล้วกินนี่อยากินดิมามาเด้อมาเด้อบานี้กินเขาเทงเด้อมงคน้ข้แล้วก็ไออิ่มแล้วกินเขาน่ยงแต่ซุ่มยิ่งละเอซุ่มงเอนี่ซุ่มอิ่้มกินเป็นอะไรเล่แซบบอ ห้างกะหายใจติบข้าวน้อยติบข้าวน้อยเบิงกินมีบกจกมีคุ่นอยู่ปนีิหัวหน้าจกมาล่ะเออเออหัวหน้าก็ใจดีเติมเอาเนี่ยเหนียมเหนียมอยู่เออกินข้าวกินน้ำเสร็จก็ได้แล้วแล้วพี่น้องแล้วแต่หึงแล้วน้องนอนพักผ่อนจะร็ับนี่ก็หุงมื่อนุ่งมากก็บ่ายสองโมงกว่าๆเลยสี่ห้าสามโมงแล้วนะอ่า แล้วคลิปนี้ก็จะได้จบลงชิมนี้แล้วขอบใจพ่อแม่พี่น้องทีท่ติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเลย